你好大家好วันนี้เหล่าชื่อแววจะมาสอนคำศัพท์ที่เกี่ยวกับตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ คำแรกนะคะทุกคนที่ทุกคนควรรู้จักก็คือของตัวเองนะคะ ตัวเองน่ะใช้คำว่า我นะคะ我แปลว่าฉันนะคะ พูดตามนะคะ我ฉัน ต่อไปคำที่สองนะคะ เธอนะคะหนีหนีหนีแปลว่าเธอนะคะคำที่สามคำนี้ทุกคนต้องพูดได้นะคะอ้ายอ้ายแปลว่ารัก我爱你แปลว่าฉันรักเธอนะคะอ้ายแปลว่ารักนะคะ ต่อไปคำที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะคะคำแรกก็คือมาม่ามาม่าแปลว่าคุณแม่ค่ะ ต่อไป ป้าป่า ป้าป่าแปลว่าคุณพ่อนะคะทุกคน ต่อไปอีกคำหนึ่งนะคะวันนี้เนาะไม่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 แปลว่าน้องสาวค่ะ แปลว่าน้องสาวนะคะ อ่า วันนี้คลิปนี้ก็มีเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้ามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 再见。